ญาติกราบเรียนหลวงพ่อมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แจ้งมาได้ไม่มีปัญหา แล้วในเวลานี้ก็ ทรงๆนี้ใช่ไหม
ทรงๆอยู่ครับ
ใช่ แต่เขาว่าอยากมาหาหลวงพ่อมากบอกแม่อยากไปหาหลวงพ่ออยากไปหาหลวงพ่อ
สาธุ
อยากมากราบหลวงพ่อหลายวันแล้ว
แล้วแต่พอจะมาแล้วหนูกลัวเป็นอุบัติเหตุอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆทำใจให้สบายสบาย
ก็เลยแบบ แล้วหลวงพ่อรู้ไหมเจ้าคะคืออันเนี้ยคือส่วนตัวนะคะทุกครั้งที่เขาเจ็บปวดอะค่ะที่หนูกราบเรียนหลวงพ่อว่าเขากินยาแล้วไม่ไหวอะค่ะ
เออ
คือทุกครั้งที่แบบกราบเรียนหลวงพ่อมาทางไลน์อะค่ะแล้วเขาไม่ไหวอะ
เออ
พอหนูขอบารมีหลวงพ่อเขาหายเจ็บทันทีเลยอะเจ้าค่ะ
ดีขึ้นครับ
จริงๆค่ะจริงๆค่ะหลวงพ่อหนูไม่ได้
เอ้ยเอาหนังสือสวดมนต์ไปเนี่ยมีหนังสือสวดมนต์หลวงพ่อป่ะที่มีรูปหลวงพ่ออยู่อ่ะ
ยังเล่มใหม่ยังไม่มีค่ะหนูมีแต่เล่มเก่าเล่มเล็กอะเจ้าค่ะ
ไอ้ ไอ้ยอม เอา ใครว่าอ้น เอาหนังสือสวดมนต์ที่ของใหม่เล่มนึงมาให้หลวงพ่อหน่อยเดี๋ยว
ครับผม เล่มสีแดงใช่ไหมครับ
เออ
ครับผม
แล้วหลวงพ่อรู้ไหมคะคือความรู้สึกหนูนะคะมันเหมือนกับติดอะไรสักอย่างหนึ่งว่าเขาต้องมาหาหลวงพ่อมาหาหลวงพ่อเพื่อให้หลวงพ่อเทศน์ให้เขาสบายใจหรือสักอย่างค่ะความรู้สึกยุอะว่าแบบเขาต้องมาหาหลวงพ่อแล้วเหมือนนี่ที่หนูกราบเรียนหลวงพ่อไปอะค่ะเมื่อวันที่25 ธันวากับ26 ธันวา25 ธันวาที่หนูกราบเรียนหลวงพ่อว่าโทรหาหลวงพ่อหลวงพ่อค่ะพี่ปุ้ยไปแล้วเงี้ยแล้วเขาอะได้ยินเสียงหลวงพ่อไปเรียกเขากลับมาค่ะ
ตอนนั้นอาการเป็นไง
ตอนนั้น
ไปแล้วอะค่ะ
มันเหมือนกับหลับคนหลับธรรมดา
วูบไปแล้ว
วูบไปแล้ว
เมื่อ
พอ
กี่ชั่วโมง
10วันแรก 12 นาที10
ไม่ถึง
นาที
ไม่ถึง10 นาทีประมาณ5-6 นาทีครับ
5-6 นาทีเงียบไปเลย
ครับครับเพราะว่าตอนที่ผมนั่งรถมาครับผมบอกเขาว่าเนี่ย ยุไม่ไหวแล้วจะเป็นลม
ใช่ค่ะ
มันก็
แล้วเขาก็ไปเลย
จอดับไปเลย
หลับไปเลย
เขาเป็นอย่างนี้ค่ะหลวงพ่อตอนที่เขาบอกว่าแม่เขาจะเป็นลมเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่อเขาเงี้ย <gasps> แล้วเขาก็ช็อกหนูก็รู้เลยว่าคำว่าเฮือกสองเฮือกนี่คือการไปใช่ไหมคะ
ตอนนี้ คือถ้าเรารักษาสถานะไว้ไม่ให้มันมีอะไรแสลงไม่ให้มีอะไรมันก็อยู่กันได้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ตอนเนี้ยหนูสั่งไอเซซามีนนะคะที่ว่าเขาบอกว่ามันทำจาก งาดำค่ะหลวงพ่อจากมชเขาผลิตแต่หนูก็ไม่รู้มันได้ผลหรือไม่ได้ผลแต่ว่าหนูอ่านในอินเทอร์เน็ตเขาบอกได้ผลหนูก็เลยสั่งมาให้เขากินอยู่เขาก็ดูสดชื่นนะคะ
เออ
กิน กินแล้วมันก็โอเคนะ
จะกินน้ำมนต์หลวงพ่อบ้างหรือเปล่า
น้ำมนต์หลวงพ่อหมดเจ้าค่ะแต่เนี้ยหนูก็ตั้งใจว่าจะมาเอากลับบ้านไปด้วยอะค่ะ
สาธุสาธุเอาน้ำมนต์กลับบ้านไปกินเรื่อยๆอธิษฐานไป
เนี่ยหนูก็เลยแบบว่าโทรหาพี่หนึ่งกับพี่สุพี่หนึ่งกับพี่สุเลยแบบขับรถไปรับค่ะแล้วก็พามา
อ๋อเหรอเอาสาธุอนุโมทนาด้วย
นะเอานะ
น้ำไม่ถวาย
ดีดีดี
อ่ะถวายแล้วเนี่ยมีคนมาถวาย
ถวายแล้วถวายแล้วลูก
พอดีหนู
ได้รับแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะ
พี่ปุ้ยอ่ะพี่ปุ้ยตั้งจิตอธิษฐาน
จับนี่แหละ
จับ
ตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าได้ถวาย หลวงพ่อพระอาจารย์แล้วบุญใดที่ได้ถวายในครั้งนี้ ขอให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้นจากอันตรายขอให้มีชีวิตยาวนานเพื่อได้สร้างบุญบารมี และก็เพื่อที่จะได้ ช่วยเหลืองานพระพุทธศาสนา นี่ถ้ามันดีขึ้นจะบวชหรือเปล่าเนี่ย
หลวงพ่อเจ้าขาคือเอาจริงๆนะคะวันที่เขาหลุดไปอะค่ะที่เขาหายไปคือวันที่25ที่หนูโทรหาหลวงพ่อครั้งแรกเนี่ยหนูรู้ว่าหลวงพ่อติดกิจหนูก็เลยโทรอีกรอบนึงพอหนูบอกว่าหลวงพ่อเจ้าขาพี่ปุ้ยไปแล้วแล้วหลวงพ่อบอกว่าบุญใดๆที่หลวงพ่อทำมาแบบให้เขาแล้วหลวงพ่อรู้ไหมเขาฟื้นมาแล้วเขาบอกว่าเตียงข้างๆอะมันมีเตียงข้างๆแต่มันเป็นห้องแบบลานกว้างๆข้างๆเขาบอกว่าเขาได้ยินหลวงพ่อได้ยินเป็นเสียงหลวงพ่อพูดว่าอะไรนะมาได้แล้วลูกอะไรสักอย่างนะ
อืม
สวดมนต์แล้วก็กลับมาลูกอะไรสักอย่าง
อ๋อ ได้ยินเสียงที่เขาพูดนะครับเขาบอกว่า ระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณ
ครูบาอาจารย์
อะไรแบบนี้ครูบาอาจารย์แล้วก็นึกถึง พระ นึกถึงพระนึกถึงคำของพระนะครับแต่ว่าเสียงที่พูดเป็นเสียงหลวงพ่อ
ค่ะ เสียงหลวงพ่อค่ะหลวงพ่อไปเรียกกลับมาหนูเลยบอกว่าหลวงพ่อนะที่เรียกเขากลับมาให้หนูอะ
ตั้งจิตอธิษฐานนะ หากว่าดีเป็นปกติแล้วจะบวชเลย บวชหรือเปล่า
ครับ
พร้อมบวชหรือเปล่า
คือถามว่าใจหนูตอนนี้ถามว่าตอนที่เขาหายไปวันที่25กับวันที่26ที่เขาผ่าตัดอะค่ะหนูก็ตั้งจิตแบบคือหนูบอกว่าถ้ายังไงคือหมอเขาไม่การันตีใช่ไหมคะว่ามันจะรอดหรือไม่รอดหนูบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาขอให้เขารอดให้เขาปกติดีขึ้นหนูก็อยากให้เขาอะบวช
แล้วอยากบวชหรือเปล่าพูดเองสิ
เขา
ตอนนี้ มันก็ยัง
ไม่ถ้าร่างกายมันฟื้นดีขึ้นแล้วเป็นปกติอะ
เจ็บแผล
ก็คิดอยู่ครับว่าจะต้องอยากจะบวช
ถ้าฟื้นเป็นปกติอยากจะบวชหรือเปล่าล่ะ
อยาก
อยากบวชใช่ไหม เทวดารับทราบ ไปช่วยกันด้วย ทำให้เป็นปกติจะได้ไปบำเพ็ญเพียรก่อนภาวนาก่อนสร้างประโยชน์ ให้กับพระพุทธศาสนาให้กับบรรดามนุษย์ และดวงวิญญาณ ช่วยเหลืองานเผยแผ่ เท่าที่มีกำลังพอควร นะ ก็ขอให้ สัจวาจานี้แรงอธิษฐานนี้ ได้เป็นที่ประจักษ์ต่อฟ้าดินให้ช่วยต่ออายุ ต่อร่างกาย ต่อความสมบูรณ์ ต่อจิตใจ ให้เป็นบุคคลปกติ เพื่อที่จะได้บำเพ็ญเพียรต่อไปขอมอบกายถวายชีวิตให้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เพื่อสร้างบุญบารมีดีกว่าจากโลกนี้ไปแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็กลับมาอยู่บนโลกใบนี้และทำประโยชน์ให้กับตนเองและพระพุทธศาสนาเพื่อการพ้นทุกข์ด้วยเทอญ อับไป
เนี่ยค่ะแล้วแบบ คือแบบทุกครั้งหนูก็ให้เขารำลึกถึงหลวงพ่อตลอดเลยนะคะแล้วคือเขาก็เวลาเขาเจ็บปวดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางทียามันก็แบบกินไปแล้วมันก็ยังไม่แบบเห็นดีขึ้นอย่างเงี้ยแต่ทุกครั้งที่หนูแบบที่มันหนักๆจริงๆหนูโทรไลน์หาหลวงพ่อกราบเรียนหลวงพ่อเขาจะดีขึ้นตลอดเลยค่ะเขาจะหายแบบ คือแต่หนูก็แบบว่าหนูก็เกรงใจหลวงพ่อเหมือนกันนะเจ้าค่ะแบบว่าแบบ
ดีละ ไม่ต้องเกรงใจเกรงใจมา
คือทักมาอะไรเงี้ยหนูก็กลัวแบบหลวงพ่อแบบจำวัดหรือเปล่าหรือติดกิจอะไรเงี้ยหนูก็แต่หนูก็ไม่รู้จะทำไงคือสิ่งแรกที่หนูคิดได้คือหนูคิดถึงแต่หลวงพ่อได้ตลอดเลยค่ะแล้วเหมือนตอนที่เขาหลุดไปอ่ะสิ่งแรกที่หนูคิดได้คือหนู คิดถึงหลวงพ่อเลยอ่ะ
ดีละเขาคิดถึงเขาไม่เห็นเสียหายเนี่ย
ใช่ค่ะหนูก็เลยแบบ หนูก็บอกเขาแต่
เขาไว้คิดถึงพระหนึ่งดีแหละ
ทุกวันเนี้ย <chuckles> ทุกวันเนี้ยคือหนูก็ให้เขาภาวนาจิตเพราะว่าตอนที่เขาหายไปอะค่ะสองครั้งอะหนูก็บอกว่า หนูก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คือหนูว่า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือขอหลวงปู่ทวดหลวงปู่สุขแล้วก็ หลวงพ่อกลวยแล้วก็หลวงพ่อค่ะหลวงพ่อค่ะสามสี่พระองค์เนี่ยหนูก็บอกว่าขอให้เขามีชีวิตอยู่เพื่อที่จะได้แบบสร้างบุญสร้างกุศล
จ้ะ
คือจะได้มีแบบติดตัวเขาไปไม่ได้มืดไม่ได้บอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ขออย่างเงี้ยหนูก็ขออย่างเงี้ยทุกครั้งคือทุกวันเนี้ยหนูก็ให้เขาแบบตั้งสมาธิเขาบอกว่าบางทีแม่เขาก็หลุดไปคือเหมือนกับว่ามันได้ไม่นานหนูบอกไม่นานก็ไม่เป็นไร
ไม่นานก็ช่างมันได้แค่ไหนก็แค่นั้น อย่าไปซีเรียส
ใช่ค่ะแล้วเขาอยากมาหลวงพ่อมากแล้ว ไม่เป็นไรหรอ แล้วทุกครั้งที่เขาอยากมาหลวงพ่อคือเหมือนกับร่างกายเขาไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยหนูก็เลยไม่ได้พามาแต่นี่หนูเห็นเขาสดชื่นขึ้นเขาก็ดีใจได้มาเขาบอกว่าได้มาหาพ่อแล้วเขาบอกเขาคิดถึงหลวงพ่อมากเลยอย่างเงี้ย เขาบอกว่าอยากให้หลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อรู้ไหมคะคือที่เขาหลุดไปอะเขาบอกว่ามันมืดนะคะหนูก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าคือการ
บุญกุศลใดๆได้บำเพ็ญเพียรได้สร้างมา บารมีได้สะสมมา การประพฤติปฏิบัติได้บำเพ็ญเพียรมาขอให้ ปุ้ย ได้บุญของหลวงพ่อ ให้ได้พ้นจากอันตรายพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บให้กลับมาสู่สภาพปกติ ให้กลับมามีกำลังวังชาร่างกายแข็งแรงได้สร้างบำเพ็ญเพียร ด้วยอานิสงส์ผลบุญ และด้วยสัจวาจานี้ขอให้สำเร็จผลสำเร็จด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
คือเขาอยากจะบอกทุกคนว่าคือเขาไปเขาเคยไปอยู่สองรอบแล้วใช่ไหมคะที่หนูบอกหลวงพ่อและอยากบอกทุกคนว่าคือการปฏิบัติธรรมการรักษาศีลเนี่ยคือมันดีมากเลยนะคะหลวงพ่อคือมันหนูก็บอกไม่ถูกอ่ะตัวเขาเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะบอกคนอื่นยังไงว่าสิ่งที่เขาไปมาคือมันมืดนะคะหลวงพ่อเขาบอกหนูว่ามันมืดนะ แล้วทุกครั้งที่เขาหายไปอ่ะหนูจะนึกถึงหลวงพ่อ แล้วเขาบอกว่ามันจะมีแสงอ่ะมีแสงส่องมาเล็กๆอ่ะแสงสว่างส่องอ่ะทำให้เขาแบบตื่นมาเหมือนแสงไฟอ่ะค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะหนูเลยอยากมาบอกทุกคนว่าแบบมันคือเรื่องจริงแต่บางทีเราไม่เจอตรงจุดนั้นอ่ะเราก็จะไม่รู้ว่ามันสำคัญหรือไม่สำคัญนะคะ
สาธุ
หนูก็ไม่รู้คือเขาก็อยากบอกสิ่งนี้กับทุกคนเหมือนกันหนูก็บอกเดี๋ยวพาไปหาหลวงพ่อพี่ปุ้ยจะได้แบบบอกเป็นธรรมทานกับทุกคนอะไรเงี้ยว่ามัน คือตอนเนี้ยเราไม่เห็น ตอนเนี้ยเราไม่เห็นแต่ว่าคือถ้ามันไปแล้วจริงๆอ่ะทุกคนจะเห็นอ่ะพี่ปุ้ยอ่ะเขาบอกมันมืดนะคะแต่ทุกครั้งที่หนูนึกถึงหลวงพ่ออ่ะเขาจะมีแสงอ่ะ
สาธุดีละ ดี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 
เขาไปแล้วจริงๆนะคะเขาไป2 รอบแล้วอ่ะคือเขาไปแบบแล้ววันที่26นะหลวงพ่อคือหมอช่วยชีวิตแบบนานมากอ่ะ
เหรอ
ประมาณ16 นาทีครับ
16 นาทีเหรอ
แล้วพอเขารอดมาหมอก็บอกหนูว่า มันเข้าผ่าตัดด่วนแต่ 50-50 กับต้องตัดขาหรือช่วยมาแล้วอาจจะไม่รอดก็ได้หนูบอกไม่รู้ยังไงหนูก็ต้องเซ็นก็ขอให้หมอทำให้ดีที่สุดเขาอยู่ห้อง ICU ผู้ป่วยวิกฤตอยู่3 วันนะคะหลวงพ่อ
เหรอ
ใช่ค่ะ หนูว่า
สาธุเดี๋ยวดีขึ้นแล้ว
อันนี้ดีขึ้นครับ
ใช่ค่ะ
แต่อาการมะเร็งก็ยังทรงๆอยู่เหมือนเดิม
เหรอเหรอดีละพยายามเอาน้ำมนต์ไปกินเยอะๆบ่อยๆ
การบวชเนี่ย ผมจะต้องยังไงมากครับ ถ้า
ตรงอะไรนะไอ้อ้นมาแปลหน่อยดิ
อ๋อ
เดี๋ยวให้แฟนไปดังๆ
ค่ะเขาถามว่าการบวชอะค่ะเขาต้องยังไงบ้างค่ะหลวงพ่อ
ก็ธรรมดาก็ไม่มีอะไรเนี่ย
คือเราไปบวชวัดแถวบ้านเราอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับหรือยังไง
บวชที่ไหนก็ได้แล้วก็ไปหาที่เราบำเพ็ญเพียรเนี่ยไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องไปทำอะไรมากมายก็เหมือน เอางี้เหมือนกับเราเนี่ยไปพักผ่อนไปพักฟื้น กับบรรยากาศที่แบบว่าร่มรื่นใช่ไหมมีต้นไม้เป็นป่าเป็นเขาไปอยู่จันทร์ก็ได้แบบนั้น เคยไปยัง
เคยไปครับ
เอาไปอยู่จันทร์ก็ได้
เคยไปครั้งหนึ่งค่ะแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เสร็จอะไรดีค่ะหลวงพ่อที่ไปครั้งแรก
ไม่มีกุฏิแล้วมีอาหารเราไม่ต้องไปเดินบิณฑบาตแล้วก็กินไปตามที่มีนั่นแหละแล้วเดี๋ยวก็มีคนไปนั่นแหละ แล้วก็ไม่มีอะไรทำนี่ก็ เดินจงกรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิไป กิจกรรมอะไรก็ไม่มีอะไร ดีกว่าที่เราหมดโอกาสเข้าใจป่ะ
คือหนูว่าเนี่ยแบบหนูคิดว่าแบบมันต้องแบบเขาต้องมาหาหลวงพ่ออ่ะหลวงพ่อจะปลดคลิกอะไรเขาได้สักอย่างหนึ่งเขาบอกแม่เขาไม่มีคลิกอะไรนะแต่ไม่รู้ความรู้สึกหนูบอกว่ามันมีอ่ะป๊าต้องมาหาหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อต้องพูดอะไรให้ป๊าอะไรอย่างเงี้ย
ตามนี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้แล้วก็อยู่กันไปแล้วอย่าไปสนใจมันโลกแรกอะไรไม่สนใจสนใจแต่ภาวนาไปเรื่อยๆว่า เฮ้ยยังมีลมหายใจก็ภาวนาต่อไป คือ เผลอๆไอ้คนที่ฉีดยาตายก่อนเธออีกไม่ต้องกลัว เข้าใจป่ะเราอย่าไปสนใจเรื่องความตายสนใจว่าเรามีลมหายใจ ใช่ป่ะเราก็หายใจแล้วก็ปฏิบัติไปเจ็บก็กินยาแล้วก็เดี๋ยว อยู่ในศีลในธรรมเนี่ย มันจะบรรเทาไปเยอะ เข้าใจป่ะ ตัดเรื่องกังวลทุกอย่างมันไม่มีอะไรต้องกังวลเราไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรแล้วเนี่ย พ่อแม่เรื่องพ่อแม่เรื่องต่างๆก็ให้พี่น้องเขาดูแล เราคิดว่าเหมือนกับว่าให้เขาทำใจว่าเราดูแลให้ใครไม่ได้แล้วนะให้เขาดูกันเองเราก็จะมาที่จะปฏิบัติแล้วก็แผ่บุญกุศลเนี่ยไปให้กับคนในครอบครัวไปให้ตัวเองให้คนในครอบครัวให้คนรอบข้างไป เอาความดีแล้วก็พลังงานของการเป็นมนุษย์ในการปฏิบัติเนี่ยกระจายไปให้ทั่ว ให้ทุกคนที่เรารู้ที่เราแบบว่าได้สัมผัสแล้วก็ ไปทั้งจักรวาลเลย เข้าใจป่ะ ไม่มีปัญหาก็ไปทำตามนี้นี่ก็ผ่าน
ค่ะ
ใจป่ะ
หนูก็บอกเขาว่าตอนที่เขาเจ็บอย่างเงี้ยหนูบอกว่าพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยนึกถึงความดีนึกถึงสิ่งที่พี่ปุ้ยได้บวชนะนึกถึงพี่ปุ้ยได้บวชอะนึกถึงแต่สิ่งดีๆอะเดี๋ยวพลังงานดีๆก็จะแบบว่าแบบให้เราแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาถึงนี่ได้ก็ถือว่าเก่งแล้วใช้ได้
แต่พอดีเมื่อกี้พาเข้าห้องน้ำแล้วเหมือนเลือดมันตอนเนี้ยมันเลือดแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียส
เลือดซึมแบบแผลเยอะหนูก็เลยแบบต้องมาหาหลวงพ่อก่อนหนูต้องขอขมาจริงๆนะคะที่แบบไม่ได้ปฏิบัติตามกฎ
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาหลวงพ่อไม่มีปัญหา ตามนี้
จะ ได้เจ้าค่ะ
สาธุ
ได้ค่ะหนู
สบายสบาย
หนูเอาน้ำมา มาทำบุญแล้วก็จะให้ผู้ปฏิบัติทุกท่านนะคะแต่ว่าเดี๋ยวหนูเอาไว้เดี๋ยวไม่เป็นไรหนูจะพาพี่ปุ้ยกลับก่อน
ก่อนใช่ไหมได้
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหลวงพ่อจะได้ฉันเพราะว่าหนูเอาน้ำมาเดี๋ยวพวกพี่เขาก็จะได้ทาน
สาธุอโมทนาด้วย
เอาน้ำเอาขนมมาจ้ะ
ข นมาแพ็คเดียวพอแล้วทำพิธีเลยแล้วก็ไปขนลงเลย
อ๋อ ได้ค่ะเป็นน้ำหวานที่ถวายหลวงพ่อนี่แหละค่ะหนูเอามาให้ผู้ปฏิบัติธรรมจะได้ทานกันค่ะ
เอา เอาเหรอได้
แล้วก็มีขนมของพี่
ก็เธอก็ไปเอาของมานิดหน่อยแล้วก็
ได้ค่ะ
มาทำพิธี
แล้วเดี๋ยวมีคนฝากเงินมาทำบุญหลวงพ่อด้วยค่ะ ทีนี้คะเราทีนี้คะ อ๋ออ๋อเนี่ยตังทีนึงบอกตังมาไหมอ่ะเดี๋ยวน้องเอาตังให้ทีนี้บอกตังมาไหมพอดีเขาฝากจากนี้มาตังนี้ ร้อย